เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาแบบนี้แล้วกันเดี๋ยวคุณครูอธิบายไปจนถึงข้อที่สิบก่อนนะแล้วเดี๋ยวน้องค่อยลงมือทำนะคะ เมื่อเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ที่ที่ที่ตุ๊กไปทำเป็นเป็นแม่ค้าคนกลางเหรอ
เว้นไปสองบรรทัด เมื่อวานมีคนสองบรรทัดนะคะปรับปรุงใหม่นะคะ
รับออเดอร์ อ๋อไปหาได้หลายๆคนเนี่ย
เลขหนึ่งนอกเส้นสีแดงตรงนี้จะเว้นหนึ่งช่อง สองตรงนี้เว้นหนึ่ง เครื่องหมายบวกแล้วก็เว้นหนึ่งช่อง เว้นสองช่อง
ไหน อะไรล่ะ
แล้วใส่เครื่องหมายเท่ากับเว้นสองช่องแล้วก็ใส่คำตอบนะคะ เครื่องหมายบวกทุกข้อเลยนะคะ
พี่ผู้การ
ให้ใช้ไม้บรรทัดนะคะ
มุกมุกไม่
ลงมาให้เป็นแถวนะคะ
มุกมีอยู่ ของความมุ่งมั่นเหมือนแม่เลยฮะ
ให้สวยกว่าเมื่อวานนะคะ
พี่ก็มอง
คุณครูให้น้อยข้อนะสิบข้อ
เอามาจากที่มองไหมอ่ะไม่ใช่เอามา
นะคะ ต่อไปเครื่องหมายเท่ากับ
ไม่รู้ว่าพอ
นะคะ
พอพอเปิดไปแล้วมันมันขาย Shopee
ลงมาให้เป็นแถวนะคะ
ราคา Shopee
ใช้อะไรคะใช้ไม้บรรทัด
ก็คือ
Shopee คงจะถูกกว่าราคาตลาด
เหมือนกันนะคะ สมมุติว่ามันเป็นช่องสี่เหลี่ยมอยู่แบบนี้นะคะ
เขาส่วนมากมันต่อเองอ่ะใช่ใช่คือเจ๊ปูก็เลยให้เปิดดูแล้วพอพอ
ยังฟังอยู่
ในในสมุดเนี่ย
เปิดดูปุ๊บเขาก็จะแบบมีกล้องสองหลุมธรรมดาที่
นะคะ และมันจะมีเส้นเล็กๆอยู่นะคะในสมุด
เร็ว ที่บอกว่าน้อง
น้องใช้ไม้บรรทัดเลยนะคะขีดเส้นเลย ขีดให้เต็มช่องเลยนะคะ ให้เต็มช่องเลย อย่างนี้ของบางคนนะคะ คุณครูเจอเมื่อวานบางบางทีน้องทำแบบนี้ในภาษาไทยทำนิดเดียวเอง แล้วก็เขียนงองอแบบนี้ไม่เอานะคะแบบนี้ใช้ได้ให้เต็มช่องเลยอันนี้ไม่เอานะคะ ดูข้อที่หนึ่ง สองบวกหนึ่ง สองบวกหนึ่งเอาสองไว้ในใจแล้วก็บวกไปอีกหนึ่งสองไว้ในใจน้องใส่อีกหนึ่งก็เป็น เป็นเท่าไหร่คะ สามนะคะ ต่อไปก็เว้นไปสองบรรทัดเหมือนเดิมทำเหมือนข้อหนึ่ง สามบวกสองเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ ห้าเอาสามไว้ในใจแล้วก็ชูขึ้นมาสอง สอง สามแล้วสี่ห้านะคะ เหมือนครูเฟสสอนไหมคะไม่ไม่ทราบว่าครูเฟสสอนเอาไว้ในใจหรือเปล่านะคะ ต่อไปข้อที่สองข้อสามสองบวกสอง เอาสองไว้ในใจชูขึ้นมาอีกหนึ่งสองก็รวมเป็น เราเป็นเท่าไหร่คะสี่ ต่อไปหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับสองใส่ตัวเลขลงไป ต่อไปสามบวกศูนย์ สามบวกศูนย์ศูนย์ไม่มีค่าก็มีค่าเท่ากับตัวที่บวกอยู่ข้างหน้าก็คือเท่ากับสามนะคะ ต่อไปข้อที่หก สี่บวกสองเอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาสอง สี่แล้ว ห้า หกนะคะ ต่อไปห้าบวกศูนย์ ห้าบวกศูนย์ ศูนย์ไม่มีค่าก็มีค่าเท่ากับ ห้านะคะ ต่อไปสองบวกสี่เอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาอีกสอง สองและสาม สี่เป็น หกนะคะ ต่อไปสามบวกสี่นะคะ เอาสี่ไว้ในใจชูขึ้นมาสามนะคะ สี่แล้วห้า หก เจ็ดใส่ตัวเลขนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ไอ้โทษทีข้อสิบนะคะ สี่บวกสี่ <coughs> เอาสี่ไว้ในใจแล้วก็ยกขึ้นมาสี่ สี่แล้วห้า หก เจ็ด แปดนะคะ
แปดแปดครับเอาแปดครับ
วันนี้นะคะ เปลี่ยนจากปหนึ่งทับสี่ตรงนี้ให้เป็นเลขที่นะคะ ให้เป็นเลขที่ หลังจากทำไปจนถึงข้อที่สิบแล้วนะคะน้องก็ขีดเส้นใต้ เรียนผู้ปกครองทุกท่านนะคะตรงที่ขีดเส้นใต้ช่วยดูให้คุณครูด้วยนะคะ ขีดให้ตรงนะคะขีดให้ตรงแล้วก็อย่าใช้มือขีดนะคะ เขียนชื่อเด็กชายเด็กหญิง ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นเลขที่นะคะ เพราะว่าสะดวกในการตรวจของคุณครูนะคะเลขที่เท่าไหร่ แล้วก็ขีดเส้นใต้นะคะ ทำให้สวยกว่าเมื่อวานนะคะน้องหยิบสมุดคณิตขึ้นมาเลยนะคะ หยิบขึ้นมาเลยนะคะสมุดเล่มสีเหลืองคอควายนะคะ แล้วลงมือเลยนะคะ เริ่มจาก จงหาคำตอบนะคะ ทำให้เหมือนที่คุณครูบอกนะคะให้สวยกว่าเมื่อวานนะคะ น้องลงมือทำได้เลยนะคะสิบข้อนะคะโอเคไหมคะ มีใครยังไม่เข้าใจบ้างไหมคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าลงมือค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ หนูกำลังเขียนอยู่ หนูเห็นข้างบนนิดเดียวอยู่
เครื่องหมายเท่ากับใช้ไม้บรรทัดนะคะขีดเครื่องหมายบวกใช้ไม้บรรทัดนะคะดินสอให้แหลมนะคะเขียนให้สวยกว่าเมื่อวาน
ค่ะ
เขาบอกว่าลิซอให้แล่มอะ
อ่าดูที่ว่าใครจะเป็นคนเก่งคนแรก ลงมือเลยนะคะ
เขียนเร็ว
นี่มันดูเห็นไหมในจอไหมดูไหม นึกว่าดูไม่เห็น
รู้สึกว่า
แสดงว่า ดูก่อนเดี๋ยวคนใหม่ๆอ่าน้อง
เอาออก
น้องโบตันชื่อจริงชื่ออะไรคะ
พระควรันค่ะ
อะไรนะ
พระควรัน
ภัควรัตน์นามนามสกุล
พระสุบรรณค่ะ
โอเค
อ่านไม่ออก
เอาเหมือนเดิมนะคะ น้องทำงานที่ในกระดานไปแล้วเดี๋ยวคุณครูจะเรียกชื่อ คนที่คุณครูยังไม่ได้ติ๊กนะ ถ้ามีชื่อน้องให้น้องขานด้วยนะ แต่ถ้าคนที่ครูไม่ได้เรียกแสดงว่าครูเช็คแล้วนะคะ อ่าน้องทำไปด้วยแล้วก็หูก็ฟังนะคะ ธนัชชามาหรือยังคะ
มาค่ะ
นามสกุลสงสงกรานต์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ต่อไปวชิรวิทย์ กิติต่อไปกิติพงศ์
ใส่ฟุตบอล
การมณี
ดูได้สอง
ภัคภูมิ จินดา
วชิรวิทย์
ภาษากร
นี่ครับ
สุธิดา ปิยังกูล นภัสคะ ใครนะคะ ปิยังกูลมาใช่ไหม น้องปิยังกูล ครับโอเค ไป ธนพัฒน์ สุวรรณมาก โอเค ต่อไปนัทนัทชาหมื่นระยะ นัชชาหมื่นระยะ โอเค ต่อไปมนทิดา ทะมนวัน ต่อไปภูมิชยาชิต ต่อไปปกรณ์ ปกรณ์ชัยพรหมมาหรือยังคะ
แล้วค่ะ
โอ
แล้วก็มีภูมิชยาที่เตอร์สมด้วยค่ะ เข้าเรียนเครื่องเดียวกันค่ะ
โอเค จ้าจ้ะ
ต่อไปพีระเดช
เขียนนะสองเบอร์สอง
พีระเดชคำเวเอ้ยพีระเดช มาไหม
มาครับ
โอเค มาเยอะ
หัวไอ้ตรงกลาง กันที่สาม
เต็มห้องเลย
ขอให้ขีดให้เต็มช่อง
พี่มุกแก้วเกิด
ให้เหมือน นะ
เบอร์สอง
ทำให้
แปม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 
กับก็ที่มาที่กับนี่
ต่อไป เพชรดา นพรัตน์ โอเคน่าจะครบแล้วนะ ใช่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าหกสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง สามครบ เพราะเราสามเธอเข้าแล้ว แล้วก็มีคนหนึ่งที่ลง วันนี้สามสิบสาม อันนี้ตอนนี้ ให้เด็กเขียนให้ตอนนี้ให้เด็กทำงานอ๋อ
บอหลวงพัชรดลมาครับพัชรดลมาครับ
พัชรดลนามสกุล เลขที่อะไรครับ
สี่สิบหกครับ
มาบอกไป
ไปอยู่
บอก
อ้าย
นั่นสามสี่
เช็คแล้วเช็คแล้วโอเค ที่เหลือที่เหลือ
บอก
เสียงมันแทรกขึ้นแทรก แต่วันนี้คนนี้จริงมาทุกวัน เดี๋ยวอาจจะมาย้อนหลังก็ได้ แต่วันนี้เข้าเยอะวันนี้เข้าเยอะ
เออชีวิตใหม่เองวะ
วันนี้มา
จงคิดอะไรอ่ะ
บางทีมันมา
ใช่ไหมสี่อ่านโจทย์หรือเปล่า
คุณครูครับเห็นกระดานครับ
ที่อยู่มันหลุดออกอะ
มองไม่เห็นกระดาน
เห็นกระดาน
เออ
คนอื่นเห็นไหม ถ้าเห็นไม่เห็นแค่คนเดียวอันให้
ไม่เห็น กระดานครับ
ไม่เห็นกระดานครับ ไม่เห็นกระดานค่ะ
ครู่ค่ะ เดี๋ยวครูส่งไปให้ค่ะลูก เห็นหรือยังคะ
เห็นหรือยังคะ
ยังครับ
นี่ยังที่
มันเป็นจอมืดเหรอคะหรือว่ามันไม่ชัด
ยังครับ เห็นแต่เพื่อนเพื่อนครับ ยังไม่เห็นครับ
แต่เพื่อนเพื่อน เดี๋ยวออกแล้วเข้ามา ส่งไปแล้วดู เดี๋ยวออกแล้วเข้าใหม่
บอกชื่อนามสกุลอะไร
ชื่อ
ไปเพื่อนเสร็จแล้วค่ะ
ไม่ได้ตีตบแล้ว อ่ะมาเลยมาเลย
เพื่อน
เห็นหน้าจอหรือยังคะ
มองไม่เห็นคุณครู
ไม่
หน้าจอเล็ก
หน้าจอไหมคะ
บวก
เห็นกระดานไหมคะ
บวกสอง
ไม่เห็นค่ะ
เธอดูสิ
สามไว้ในใจสามแล้วอะไร
สามแล้วเพิ่มสองแล้วเพิ่ม
ครูคะเมื่อไหร่จะพักเที่ยง
สาม
ไม่จะ
หนึ่ง
เอาสามไว้ในใจ
สามแล้วเพิ่ม
ไม่เห็น
สองแล้ว
น่าจะไม่เห็นตัวเลขมากกว่า
เมื่อไหร่จะพักเที่ยงคะ
สามแล้วสี่
แป้งเหรอ
ห้าห้าอันครับ
ข้างหน้า อ่าเป็นชัดกว่าไหม
ชัดกว่านิดนึง
นิดนึง
ข้อมูลแบบนั้นนี้ ไม่ยืน
อ๋อกูแหวกเป็นจอตรงนู้นเลย
ไปยืนอยู่จอ
อ่าเสร็จหรือยังคะสิบข้อ
มองเห็นไหมเอ่ย
มองไม่เห็นคุณครู
ไม่ไม่ต้องดูคุณครูน้องดูในจอนะคะ ดูในกระดาน ดูในกระดานเห็นไหมคะ
ดูในแล้วเข้ากระดานไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวน้อง
คุณครูน้องมองไม่เห็น
เดี๋ยวน้องถ่ายแบบนู้นให้
ใส่กระดาน
ใช่
น้องมองไม่เห็น
นี่แหละกระดานถ่ายแบบนู้นให้
จอ
ใช่ใช่เอา
ไม่ใช่
เสร็จแล้วค่ะ
ตอนแรกเห็นบางคน
ยังไม่แก่ชื่อจริงค่ะ
ยังนับเลย ไม่รู้ เรียกถ้าเขาบอกคือ
อืมลองดู เดี๋ยวไม่งั้นก็เดี๋ยวเปิดตรงนี้ให้
อืมทำยังไงจะรู้ยังไง ว่าคุณแม่ตรงนั้นผิด มันจะมองเห็นยังไงว่ามันอยู่แบบนี้ จะจะต้องบอก ยังไง ไม่ต้องของเขาเป็นแบบนี้คือ ให้เขากดซ้ำที่แถบนี้เหรอ เขาเป็นหมอของเราต้องกดซ้ำที่แถบนั้น
ใช่ ต้องให้ไปตรงที่ชื่อ เดี๋ยวเปิดเนาะเดี๋ยวเปิดหน้าจอนี้ให้เด็กให้
อ่ะน้องเห็นหรือยังข้อหนึ่งถึงข้อแปด
ไม่
น้องเห็นหรือยังคะ
เห็นแล้วครับ
อ่าโอเคเขียนเลย
อ่า น้องเขียนเลยนะคะ
ต้องเอารูปจากไลน์แล้วก็เปิดในหน้าจอแชร์หน้าจอให้ เพราะกระดานมองไม่เห็น นี่ฉันเอารูปน้องเอารูปมุกเอารูปจากไลน์ที่ส่งไปในกลุ่มแล้วก็
อ๋อโอเค
แชร์หน้าจอเนี่ยแชร์ตัวนี้เธอถ้าแชร์หน้าจอก็คือแชร์ตัวนี้ หายไปแล้ว เนี่ยที่ฉันแชร์เปิด
อ๋อแค่เนี้ย
มันก็จะอยู่หน้านี้เลย พอพอจะปิด
เอาสมอง
ดีแน่เลยวิดีโอ ที่มีวิดีโอให้สำรอง
แคปชื่อ
เสร็จหรือยังคะ
น่าจะยัง เรื่องน้องมุกนี่ภาษาไทยภาคสาม
อ่ะเดี๋ยวส่งไปให้ก่อน
ยังไม่เสร็จค่ะ
ครับฐานนี้ไม่เข้านะ
ภาคสามเดี๋ยวภาคสองสอง
เอาข้อสองสองก่อน
พูดดิยังครับ
สกรีนส่ง
ยังครับ
ดูว่าถ้าสามไม่เสร็จใช่ไหม
นี่ภาคสาม
สกรีนได้ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยส่งใกล้ๆในคาบเพราะเดี๋ยวเขางง
ได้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  นี่ภาคสาม
จ้ะ
แต่ว่าภาคสองสองอยู่
เดี๋ยวสอบ เอาถามภาษาไทยเหมือนกันเนาะ ใช่
สองภาษาไทยสอง
ติดกันเลย อ๋ออันนี้จะเราจะเห็นที่ขีดขีด
ครูคะ
อะไรคะ
คุณครู
ว่าคะว่าว่าว่า
ไหนข้อเก้ากับข้อสิบ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคนอื่นเสร็จหรือยังหนึ่งถึงแปด
เอาข้อเก้าข้อ
ของหนูเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมหนึ่งถึงแปด
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวข้อเก้าข้อสิบให้
เสร็จแล้วครับ
อ่าข้อเก้าข้อสิบต่อเลยค่ะ
เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ คุณครูคะหนูข้อเก้าข้อสิบเสร็จแล้วครับ
ฮะ
ข้อเก้า
อะไรนะคะ
หนูเขียนเลขที่ไม่พอ
เขียนเลขไม่พอชื่อยาว เขียนเลขชื่อไม่พออาตาชาไอ้ชิงชิงอ่ะ
อ๋อชื่อ อาจจะ
ผมเขียน
เขียนแต่ชื่อพอ เขียนแต่ชื่อพอนะ
ถ้าใครเขียนไม่พอเขียนแต่ชื่อลูก
ผมเขียน ชื่อกับ จะมีจะเริ่มโดยจัดการเพื่ออะไรครับ เสร็จแล้ว
เอานามสกุลของพ่อกับแม่มารวมกัน
<laughs>
น่าจะรับประคุณ
พ่อพ่อเป็นคนไทยไหม
รู้สึกว่าแม่มาลานอน แล้วก็สามโต๊ะแล้วก็
โอ้
เอามารวมกัน แล้วก็เป็นนามประกบกัน
อ่านต่ออาทิตย์เมื่อกี้เมนอธิบายแล้วใช่ไหมคะตอนบวช
ทีนี้เดี๋ยวจะสรุปใช่ไหม
ค่ะ สรุปตรงนี้ก่อน
พอเหลืออีกสิบนาที
เดี๋ยวไม่นั่นได้เลยเดี๋ยวมันจะตรงนี้ เดี๋ยวหยุดแชร์หน้าจอแล้วก็นั่นได้เลย
แต่ว่าครับ
อ่ะเสร็จหรือเสร็จหรือยังคะ
ไม่ออก
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
เรียกเลย
เสร็จหรือยังคะ
คุณครูครับเสร็จแล้วครับ
อ่าคิดบอกชื่อ
นี่วิดีโอตรงนี้อยู่
ที่วัดนะครับ
คุณครูคะดิษฐวัฒน์รามรงมานะคะ
อะไรนะ ราม
เลขที่เท่าไหร่คะเลขที่เท่าไหร่
เลขที่เลขที่สิบเก้าค่ะ
โอเคค่ะเช็คแล้วค่ะ
โอเคเช็คแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเสร็จแล้วนะ
เสียงดัง
ครูค่ะเดี๋ยวให้แม่หนูส่งทางไลน์นะคะ
ค่ะแต่แล้วถ่ายรูปส่งทางไลน์ได้
เดี๋ยวหนูอ่ะ หนูไม่มี ไม่มีไลน์ของครูค่ะ
จริง
ตอนนี้หนูก็อยู่ในไลน์ของครูลูก
ๆจริงๆอยู่ค่ะแม่อยู่
หนูอยู่ทางพ่อ
ครูเมื่อไหร่จะพักเที่ยง
อ้าวคุณครูบุญชุบคิดว่าน้องนะคะ น่าจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวถ้า
หนูเสร็จแล้วตั้ง
คนไหนนะคะยังไม่เสร็จนะคะ
นาน
น้องๆคนไหนที่ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยวคุณครูกุ๊กก็จะส่งไปให้ทางไลน์นะคะ เขียนให้สวยเหมือนของคุณครูนะคะ ให้ทำงานให้เรียบร้อย ให้สะอาดเรียบร้อย เขียนให้สวยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้อะไรให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์นะคะ ก็ เนื้อหาการบวกตามแนวนอนนะคะจำนวนหนึ่งถึงสิบนะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ใช่อ่ะอันนี้วิดีโอนี้มัน มันตัด วิดีโอนี้มันตัดเพราะว่า
ออก เรียน ครูออกได้เลยใช่ไหมคะ
อ๋อ นี้อันนี้